Man, I was way out of line that night.
Yeah, we were both getting pretty hot-headed.
You know, at first I was laughing because you guys were racing so pathetically.
ก็ สำหรับ part นี้นะ ครับ พวกนินจา เต่าครับได้ยินเสียงคำราม เหมือน
But when you started shouting at each other, bros, you got me real worried.
คิงคองคำรามนะครับ เขาพวกเขาเลยมีความกังวลว่าจะ
It probably would have escalated too, but then we got interrupted.
เป็นปัญหา กับบ้านเมืองครับ
We did?
ทั้ง สี่ตัวเนี้ยมันก็
Remember, dude, that ominous roaring sound?
เลยพูดคุยกันว่า เรา ต้องไปหาความจริง
It was more of a screeching.
Or a whale.
ว่ามันเป็นใครกัน
Yeah, but a whale would have been more like, "Arr,"
แน่หรือเป็นอะไร เป็นสิ่งของหรือ เป็นสิ่งมี
and this was more like a...
ชีวิตอะไรอะเพื่อที่จะจัดการมันนะครับ
I remember. You guys can stop now.
เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงก็ไปรอ
And then we rushed over to where the sound came from.
ติดตามชมกัน ได้เลยครับผม
Well, I rushed over. You guys kind of followed along slowly.
You ran off without us.
You wanted to wait before doing anything.
You wanted to jump blindly into danger.
Uh, guys, whatever.
เอาล่ะครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกมนินจาเต่าอีกแล้วนะฮะ ปึ๊บเอ้ยโอ้โหเปิดมาก็เอาเลยเหรอ เปิดมาก็เอาอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย double jump เลยก็ได้มา โอเค ไป อุ้ย เฮ้ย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  ปึ๊บ
Whoa!
ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ยเหล็กเหล็กจะตกแล้วเนี่ย ไป
Yeah!
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหด่านมันแบบน่าเล่นมากเลยอะ
Whoa!
เสียดายตอนเด็กเล่นไม่จบอะ
Yeah!
ฮึบ
Dude, tag me in!
Yeah!
ไป ทางนู้นหรือเปล่า ทางนี้เหรอ
Yeah!
รอ ไปไหนอะ โอ้มีความยากขึ้นนะเนี่ย โอ้โหกระตก ด้านล่างสินะ ดูจากเงาเฮ้ยเฮ้ยเกือบ ทางนี้ปึ๊บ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  โอ้ย โอ้โห ไป ฮึบ Danger Keep อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านไม่ทัน
Yeah!
ฮึบ โล่งๆแบบนี้ บวกแน่นอน
Maybe we should jump on the train.
อ๋อไม่บวก
The smooth metal roof in conjunction with the likely wind factor suggests that...
โอเค มาถึงรถไฟ ละ
Remind me to teach you what a rhetorical question is, nerd brain.
Um, guys, are we really sure we want to catch that thing?
โอ้ย คิงคอง เฮียกูลืม <laughs> ลืม ลืมปุ่ม อ๋อ สี่เหลี่ยม
Booyah!
Have you used Splinter's method? Here, let me show you.
อืม กูสาห์จะเตรียมบล็อกแล้วนะ
Booyah! Totally awesome!
ไม่ไหวว่ะ
Yeah!
มัน
Yippee!
มีความยาวของเสียม
Incredible!
In case you need me, I'm right here.
Yeah!
โอ้โห มันตีเร็วมาก
Dude, tag me in! Dude, nunchucks are all yours.
ต้องใช้สีม่วงอ่ะ มันได้เปรียบเรื่องระยะ
Wow! Incredible! Yeah! Yippee! Cool!
Dude, tag me in!
โอ้ย
Impeccable balance! I believe you owe it to yourself to practice more often.
โอ้ย บล็อกแล้วนะ ไอตัวนี้ก็เสียเปรียบระยะมาก ไอนี่กลางๆ ตายดิวะ เฮ้ย เกิดยังวะ เริ่มยากขึ้นนะด่าน ไปต่อปึ๊บ คิงคองนี่เสียงคิงคองแถวนี้ ไป อุ้ยกับตก
Superb technique.
ถึงแล้วเก็บเหรียญกัน
At last.
Are these guys wimpier than usual?
ปัก ไอตัวนี้มันเก่งมากนะมันมีความยาวของไม้ทำให้ระยะการโจมตีมันไกลขึ้น ปั๊ม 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 ปั๊ม
Dude, tap me in.
ปั๊ม
Bow power is pure power.
ชีปั๊ม
I believe you owe it to yourself to practice more often.
มันมัน มัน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  ปั๊มปั๊มปั๊ม ล็อกหลบ ปั๊มปั๊ม ตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาพอดีโอ้ไม่หมด
To be or not to be?
ปับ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 
Not. Um, I would like to reopen Mikey's question about the wisdom of our actions. <laughs>
Wimps.
The Yeti has to be stopped.
For once, I agree with you.
เฮ้ยคิงคองมันปีนอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ปึ๊บ โอ้ข้างล่างเป็นไฟฟ้านะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อ๋ออยู่นานไม่ได้ โอ้ยน้ำ โอ้ยหลุม หลุม โอ้ยโอ้ยเกือบตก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  สมาธิสมาธิสมาธิ ไม่ถึงโยน
Impressive.
โอเค พอ เฮ้ยหลุมพราง โยน เอ้ยไม่โยนอ่ะโอ้ครูดาว
This is not
มันให้พักตรงนี้แป๊บหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ ครูดาวนะ
Superb technique.
โอ้โห เกือบตก
Gotta go. You know, crime to fight, butts to kick.
ไป โดด โดด โดดไปไป ขวาเหรอทางไหนวะ บน ฮึบ ทางไหนวะ
Cool.
ทางไหนอะ ตรงข้ามนั่นเหรอ เอาไปไม่ได้เลย
Cool.
ทางไหนวะ
Incredible.
Look, why don't you just let me take care of it?
นี่ก็ปีนไม่ได้ รู้ละ
Impressive.
นี่เหรอ นี่มันสวนหรือเปล่าไม่สวนนะ อ๋อ ตรงกลาง ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มันจะคำคำแหงอะไรนักหนาเนี่ย โอเค ไป มาแล้วน่าจะจุดนี้แหละได้บวกแน่นอนนะ เก็บเหรียญ
Here we go, guys.
โอ้ยังไม่มาเหรอ มีห้องน้ำตรงนี้ด้วย ทีละฝั่งมา มาเฟียไม่กลัวกูกลัวมาเยอะ โอ้ยเหี้ยธนู ล็อกหลบกูอยู่ละนี่แล้วเออนี่ไงบ้าเอ้ย
Total overdrive!
โอ้โหบล็อกแล้ว มันไม่ทันได้ไงวะ เพราะจริงๆคอมโบทีละตัวนี่ก็ตายหมดนะ
Shouldn't see them for a while.
And that is why you never mess with a hungry turtle.
Don't you mean angry?
Oh, dude, I'm really hungry.
Wow,
มามึงมาดิ
you are really hungry.
มึงมาดิ
What a fascinating creature.
And I bet this guy's worth a lot of money to the right buyer.
Is it me, or does this knight keep getting weirder?
ต้องหลบก่อนใช่ไหม
Ah, dude, is it me, or does he look kind of mad?
โอ้โอ้โหแรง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 
Come on! Ain't my size?
Say, was that the pounding panda or the flaming dragon?
โอ้ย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 
Superb maneuver! I believe you owe it to yourself to practice more often. Let your energy flow through me.
Come here, you big furry monster, you. Come on!
There might be a way to use its anger against it. If we can lure him into one of the support beams, we might be able to knock him out.
โอ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้ยโอ้โหโอ้โห มันข้างมันข้างมันข้าง โอ้ยเหยียดเคแล้วเปลี่ยนตัวเร็ว
Not cool.
พุ่งมา โอ้ยเหยียดเด้แค่ต้องให้มันพุ่งมาก่อน
Impeccable balance. Dude, tag me in.
That's it! It's working! Keep going, guys! Hey, ugly! Your mama was a gorilla!
You ready, big guy?
โอ้โหมันจัดอะเดือดบอกเลย ตาย
Oh, yeah!
โอ
All right,
้
Way to go!
Excellent! And that's how it's done. Turtle style.
Yeah, and we managed to keep the building standing. That's a first.
โอ้ เอ แรง A ครับเกรดสี่ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม